สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Mitsubishi Triton นะครับเป็น All New Triton นะใส่เป็นล้อขอบ 18 นิ้วนะครับ RPF1 สีเทากัน งาน KK นะครับผมขอบ 18 กว้าง 9 นิ้วครึ่งหลัง 10 นิ้วครึ่งออฟ 12 15 นะครับรัดด้วยยาง 265 40 นะครับข้างหลังจะเป็น2 3 3 1 5 3 5 นะครับขอบ 18 นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนนะครับ อันนี้เป็นส่วนของด้านหน้านะครับ ความสูงโหลดจัดทรงมาแล้วนะครับ อันนี้ในส่วนของด้านหลังนะครับ ทรงจัดมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้ต้องใช้ไฟ สว่างนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมืดมากๆนะครับ ล้อจะ อันนี้จะลองอะแดปเตอร์มาแล้วนะครับ 1.2 นิ้วนะครับข้างในนะครับเพื่อที่จะลูกค้าอยากให้มันล้นนะครับ ก็ล้น ตามคอนเซปต์เลยนะครับนี่นะครับ ล้นประมาณ 3-4 นิ้วนะครับ ล้นมากนะ เดี๋ยวลองมาดูความสูงเดิมนะครับความสูงของด้านหลังนะครับ ตอนนี้อยู่ที่3นิ้วมือสอดนะครับ 3.3 นิ้วครึ่งนะครับประมาณ 3.5 นิ้วมือครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับด้านหลัง ในส่วนของด้านหน้า เท่ากันนะครับ 3.5 เท่ากันนะครับตอนนี้กับความสูงหน้าหลังสเต็ปหน้าหลังเท่ากันเป๊ะ นี่นะครับ ให้ดูเต็มคันอีกสักรอบนะ ถ้ามันสว่างไปก็อภัยด้วยนะครับแสงไม่พอจริงๆต้องใช้ไฟ เสริมนะครับมันเลยดูสว่างเกินนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูล้อต่อนะครับ โอเคเรามาต่อที่ตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อด้านหลัง เป็นล้อด้านหลังนะครับเป็นล้อ RPF1 สีเทากันนะครับ ขอหรี่ไฟนิดนึง เป็นสีเทากันเงานะ ผมมีรีวิวอยู่แล้วนะครับล้อตัวนี้ สีเทากันเงาเลยนะครับเป็นงาน KK สติกเกอร์แดงนะ แล้วก็รัดด้วยยางนะครับ Sumax นะครับ ข้างหลังเป็น315 30 18ขออภัยนะครับด้านหน้าจะเป็น26535แล้วกันนะครับผม แจ้งผิดไปตอนแรกนะครับ ดอกยางเป็นลาย AD08 นะครับ สวยจัดๆเลยนะ Sumax จะเป็นรหัสตัว Z1 นะครับตัวนี้ดอกยางก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวล้อผมรีวิวไว้แล้วนะ ออฟมันลึกมากๆเลยนะ งาน KK นะครับ ขอบ18กว้าง9นิ้วครึ่ง หลัง10นิ้วครึ่งออฟ12 15นะครับ ล้อเปล่า 18,500 นะครับยางอีกประมาณ 1,000 12,000 นะครับประมาณนั้นนะครับ โอเคไปดูรถต่อนะครับ โอเคนะครับผมก็ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาสไตล์นี้เป็นตัวอย่างนะครับ สนใจลองสอบถามได้เลยนะครับผมที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 094 540 9999 สวัสดีครับ หล่อจัด